สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงโรคโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียกันนะคะ สายพันธุ์นี้มีการแพร่ระบาดในอินเดียตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ประเทศที่ได้ชื่อว่ามีผู้ติดเชื้ออันดับต้นๆของโลก วันนี้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 สคบ.ได้เผยว่ามีการตรวจพบโรคโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียเข้าไทย โดยเป็นหญิงไทยอายุ 42 ปี ตั้งครรภ์ 25 สัปดาห์ เดินทางมากับบุตร 3 คนอายุ 4 6 และ 8 ปีตามลำดับ โดยก่อนหน้านี้มีการแวะพักเครื่องที่ประเทศดูไบ ผู้ที่พบว่าผลเป็นบวกคือแม่และบุตรอายุ 4 ปี ขณะนี้อยู่ในสถานกักกันโรค สายพันธุ์อินเดียเป็นเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 เชื้อตัวนี้มีชื่อว่า B.1.617 อาจมีแนวโน้มทำให้ประสิทธิภาพวัคซีนลดลงได้ แต่ยังไม่มีทฤษฎีใดยืนยันได้อย่างแน่ชัด ทั้งนี้สายพันธุ์อินเดียกลายพันธุ์ 2 จุด เรียก Double Mutant คือ E484Q และ L452R ส่งผลให้มีความสามารถในการกระจายตัวที่สูงมากขึ้น รวมถึงสายพันธุ์อินเดียกลายพันธุ์ 3 จุด เรียก Triple Mutant Variant เป็นชนิด B.1.618 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อโควิดสายพันธุ์เบงกอล เกิดจากการหายไปของหนามตำแหน่ง H146 และ Y145 และมีการกลายพันธุ์ในตำแหน่ง D614G และ E484K ซึ่งในตำแหน่งนี้เป็นจุดสำคัญในการหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันแอนติบอดี ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่จะสู้กับไวรัส หลังจากคนผู้นั้นได้รับวัคซีนหรือเคยผ่านการติดเชื้อมาแล้ว ตอนนี้เริ่มแพร่ระบาดไปประเทศปากีสถาน บังคลาเทศ และเนปาล นอกจากนี้ประเทศอเมริกาและประเทศแถบยุโรปคืออังกฤษเยอรมัน และมีผู้รายงานพบว่าพบในแถบเอเชียมีสิงคโปร์ ญี่ปุ่น บาเรน กัมพูชา สิงคโปร์ และขณะนี้เดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีบางคนกล่าวว่าสายพันธุ์อินเดียไม่น่าจะร้ายแรงหรือติดต่อได้ง่ายเท่าสายพันธุ์สหราชอาณาจักรเราไม่ควรตื่นตระหนก ขอให้เพื่อนๆอย่าเพิ่งวางใจนะคะ เพราะเท่าที่จำได้เคยมีบางคนได้กล่าวตอนที่สายพันธุ์สหราชอาณาจักรเข้ามาในประเทศใหม่ๆว่า สายพันธุ์นี้ไม่อันตรายไม่น่ากลัว แต่สามารถแพร่พันธุ์ได้เร็ว แต่เห็นไหมคะในการแพร่ระบาดในปัจจุบันมีจำนวนคนเสียชีวิตเพิ่มสูงมากขึ้นจนกลายเป็นความหวาดวิตกและความเครียด ดังนั้นจะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ฉุกเฉินเป็นโรคระบาดที่อุบัติขึ้นใหม่ยังไม่มีเทพองค์ใดนะคะหรือใครที่จะสามารถการันตีได้แน่นอนในขณะนี้ว่าเราจะมีวัคซีนตัวใดที่ดีที่สุดวัคซีนตัวใดที่จะเอาอยู่หรือโรคไวรัส 19 สายพันธุ์ใดในขณะนี้ที่ร้ายแรงที่สุดหรือไม่ร้ายแรงที่สุดนะคะ ขอเพียงเราต้องป้องกันตัวเองและครอบครัวในเวลานี้ให้ดีที่สุดนะคะ พยายามติดตามฟังข่าวศึกษาข้อมูลและฟังคำแนะนำของแพทย์ ใช้ดุลยพินิจของตัวเองในการตัดสินใจ ที่สำคัญเราต้องมีกำลังใจค่ะ เราต้องอึดต้องฮึดและสู้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อความอยู่รอด แล้วมันจะผ่านไปพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ